สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะพวกผมเบลปีนั้นแหละ
ผมป้าป้าครับ
วันนี้เราจะไปไหนอาจารย์
ไป QUEST
ไป QUEST
ตอบเอง
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบิน
ดอนเมือง
ดอนเมืองนะ ตอนนี้คุณโฮมก็มาแล้วครับเดี๋ยว
เราจะไปดูกันว่าคนมาถึงที่หลัง ทำอะไรอยู่
อ๋อครับครับ จริงๆเราก็วางแผนไว้แล้วอาจารย์นะตั้งแต่
ถ้าเขาไม่มาเราจะไปกันเองใช่ไหม
<laughs> พาสปอร์ตอยู่กับคุณโฮม
ไปไม่ได้นะเขายึดพาสปอร์ตไว้
แล้วก็ เกริ่นไว้แล้วตั้งแต่ตอนนู้นใช่ไหมครับว่าเราจะไป QUEST กัน
ใช่ครับ เกิดไว้มานานแล้ว เอาเครื่องนี้ไปดัดแปลงเป็นเครื่องตรวจจับโลหะน่าจะดีนะ
ใช่ใช่
ใช้ระบบเรดาร์นำทาง
<laughs> ก็ดีนะอาจารย์นะใช่ไหม
เออ ลองตู้ตรงไหนแล้วก็หยุดไว้ตรงนั้น
แล้วก็มีขุดให้นะขุดให้แทงให้อย่างเงี้ย <laughs> น่าจะ work นะอาจารย์
หมด
ที่จริงมีคนคิดประดิษฐ์ไหมอาจารย์แบบนี้
มีคนพยายามครับ มีคนพยายาม
แบบ แบบน่าน่าน่าจะเหมือนโดรนนะอาจารย์
ก็มีนะโดรนสำรวจก็มีครับเพียงแต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยมเท่านั้นเอง
ไม่ที่มันแบบสแกนเครื่อง
สแกน
สแกนของได้อะ
อ๋อยังไม่มีครับมันมันมีแหละแต่มันเป็นเทคนิคที่มีข้อจำกัดสูงมากๆอ่าของเล็กๆมันจะไม่เจอถ้าแบบฝังแบบเป็นรถยนต์เนี่ยอะไรอาจจะมีโอกาส
ต้องต้องชิ้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ต้องชิ้นใหญ่มากๆอ่ะตอนนี้เขาอยู่ไหนกันเนี่ย เราจะไป ที่ไหนนะเมื่อกี้เขาบอกตรงไหนนะ
เออ
แถวที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่
บอกสุดนู่นเลย
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฆาตกรรม อ้าว
สวัสดีครับดีครับ
สวัสดีครับเอ
วันนี้เราก็
เดินเดินชิคโก้อะโก้เลย
นี่เราก็เจอประธานบริษัทนะของไทยสปาอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราจะไปไหนกันครับถาม
กระทบไหล่เลยกระทบไหล่
ถามถามอีกรอบหนึ่งครับวันนี้จะไปไหนกันเรา
ผม
ขอโชว์ความรอหน่อยฉีดวัคซีนเจ็ดเข็มแล้วคุณโฮม
เราทำยังไงให้ปั่นจักรยานเร็วขึ้นนะครับ
อ๋อเราต้อง
ตัดตัดทิ้งตัดทิ้ง
รับมือไม่ทันเลย
อันนี้อันนี้เอาคลิปนี้เอาไว้ตอนนี้เอาไว้เอาไว้
เอาฮาเอาฮา
เพราะว่าคุณโฮมฟิตฟิตซ้อมแล้วโดนอาจารย์ป้าป้าเชือดที่มาเลเซียตอนไปทริปนั้นพาเดินสิบกิ
นี้นะครับ
พาพาเดินสิบกว่ากิโล
มาเลยมาเลย
แปดกิโล
มาเลยคลิปนี้มาเลย
ไปไตกีฬามาแล้ว
เออไป
อ๋อใช่
เข้าเข้าที่หนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ที่สาม
ที่สามแข่งกี่คนครับสี่คน
เอ่อสิบคนครับ
สามคน
อ๋อก็โอเค
มีเด็กกับคนชราห้าไปแล้วครับ
อันนี้ไฟบินเรากี่โมงแล้ววันนี้ประมาณ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ถ้าสักหกโมงครึ่งนี่กำลังดีเลยนะแต่เสียดายสิบแปดนาฬิกา มุกมุกไม่หาพาเครียดอีกแล้ว
โอเคเราเช็คอินกันหมดทุกคนแล้วตอนนี้เดี๋ยวโก้โหลดกระเป๋า ถ้าคุณคุณโฮคุณโฮนี่ครับไปนู่น
ไปเดี๋ยวเราไป เช็คอินกันนะครับ
ไม่เราเช็คอิน ได้แล้ว
แจกพาสปอร์ตนะครับ
ครับผม
ของใครเป็นของใครเนี่ย
ใครไม่รู้ ครับ
อันนี้ของผมมั้ง แน่ใช่
ของผม
เป็นหวยก็ถูกแล้ว
นี่
ไม่ใช่เว้ยของเบล
อันนี้ของผม นี่ไง สี่ เป็นโหโลนๆเอ้า
โอ้โหสลับกัน
เป็นโหโลนๆ
โอ้โหแทบจะนอนกอด
กลัวลืม
มันวิตกนะถือให้คนอื่นอ่ะ
ถ้าเกิดมาถึงมาถึงดอนเมืองเอาลืมเอามาทำไงเนี่ย
เออ ตัวเลย ไม่เตือนให้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยเนี่ย
ไม่หนาวไม่หนาว สามสิบ
ดูสิผมไม่ได้ใส่ มาเลย
โอเคก็ งั้นก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วเอกสารเอกสารเราได้กันทุกคนแล้วตากล้องได้ยังครับเอกสาร
เดี๋ยวผมถือให้ เราถ่ายคลิปกันอยู่ ตากล้องได้แล้วตากล้องได้แล้ว
ได้แล้วโอเคทุกคน
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าตากล้อง
อ๋อโอเค
สาวจีนสวย
งั้น เดี๋ยวเราเข้าไปผ่านตมแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกตแล้วกันครับไปทุกคน
โอเคครับไปเพราะตมถ่ายไม่ได้
ว่า
มาให้คนละสองพัน
พอไหม
ถ้าไม่พอก็
ทำไมพอก็เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวแจกแจกแจก
แจกเงินก่อนแจกเงินก่อน
แจกซองแล้วนะครับ
เริ่มแจก
มา อันนี้
โอ้ยขอบคุณครับคุณเบลวันนี้คุณเบลมีไมตรีน้ำใจวันนี้แจกด้วย
นี่ผมผมแลกเงินมาให้นะเงินหยวนนะเนี่ยแต่จริงๆประเทศจีนเขาใช้แอปกันแล้ว
เออเขาไม่ใช้เงินแต่ว่าเราติดไว้
แต่แต่ควรมีครับ
นะติดตัว
ติดไว้
มือถือแบตหมดอะไรเงี้ยนี่อะไรครับ
อันนี้ของคุณโฮมใช่ไหมครับ
เงินฮะ ใช่ป่ะถูกป่ะ
เอ้ามันไม่เขียนหน้าซองไว้ด้วยเหรอคุณ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมีใบเสร็จอยู่ใบเสร็จอยู่ นี่ของคุณโทวันนี้อันนั้นมันน้อยไป นี่ ของอาจารย์นี้
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมเข้านะตรวจหนังสือเดินทางนะ ออกต่างประเทศ นะ แต่เรามาตรงหนังสือเดินทางไทย เพราะเราเป็นคนไทย
ผมนี่ก็ ตอนนี้ QUEST ก็ส่งโปรแกรมมานะครับ ว่าจะทำอะไรกับเราบ้างนะฮะ
เขาจะทำอะไรกับเราเลยเหรอ
ครับผม
เอาคร่าวๆหน่อยครับคร่าวๆ
คร่าวๆคือพอไปถึงนะครับ เราจะไปเยี่ยมลายการผลิตของเขานะครับ แล้วก็ดูวิธีการผลิตเครื่องตรวจจับโลหะนะครับของ QUEST นะครับ
เดี๋ยวเราจะก๊อปก๊อปมาผลิตที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
ข้อสองนะครับ เขาจะให้ดูผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ ล่าสุดนะครับ เช่นพวก Air Detector นะครับ ก็คือไม่ไม่มีไม่มีสายใช่ไหม
ใช้ใช้มือถือ
มีแต่จานมีแต่จาน
อ่าใช้มือถือ
จานใช้มือถือเป็นตัวควบคุม
นะครับ แล้วก็เครื่องหาทอง แล้วก็เครื่องสแกนตามร่างกายนะครับ แล้วเขาก็ อ่าเขาเขียนว่าเขาจะเปิดตัวรุ่นใหม่ด้วยครับ แล้วก็เราสามารถ test ได้ที่นั่นนะฮะไม่รู้ test ที่ไหน
แล้วก็ แล้วก็จะแจกกลับคนละเครื่องนะ
ครับผม แล้วก็มีรับโล่นะครับ รับโล่ เดี๋ยวทีมงานสบายจะได้รับโล่ด้วยครับ
โลกกันอาวุธ
ครับผม เดี๋ยวจะเป็นรางวัลอะไรไป
ไปติดตาม
ลุ้นกันครับ
ตอนนี้บรรยากาศก็จะวุ่นวายนิดนึงนะนี่ เนี่ย ทางไกลนู่นโก้นะ อันนี้ เอ นะฮะนี่อันนี้คุณโฮมนะฮะประธานบริษัททั้งสองนะนี่ประธานบริษัททั้งสอง
คนนู้นคนนู้น
<laughs> ตอนนี้ฮะแต่ละคนก็กำลังกรอกเอกสารนะ ตมนะตรวจคนเข้าเมืองฮะของจีน
ไฟเรา เอฟ ดี อะไรนะ
อะไรนะอาจารย์
เอฟ ดี อะไรนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ประเทศจีนแล้วนะครับนี่มี อ่าเจ้าหน้าที่จาก QUEST นะครับมารับ ตอนนี้ไทยก็อยู่ที่ สี่ทุ่มนะฮะตอนนี้แต่ว่าอยู่ที่ห้าทุ่มแล้ว
โดนห้องเย็นไปคนหนึ่ง
กว่ากว่าจะผ่านได้นะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาถึงเน้นย้ำนักหนาว่าการขอวีซ่ากรุณาใช้รูปที่เป็นทันสมัยที่สุดพอดีโก้ทรงผมหล่อจัด แสดงว่าไปถ่ายร้านรูปที่เขาไม่ได้รับทำวีซ่า ผมจะเตือนกับเบลกับมดเสมอว่า ถ้าไปถ่ายทำวีซ่ากรุณาบอกร้านว่า
วีซ่าจีน
ถ่ายทำวีซ่าจีนใช่
อ่าวีซ่า เพราะวีซ่า
ถึงไม่มีปัญหา
วีซ่าแต่ละประเทศเนี่ยมันเข้มงวดต่างกันใช่ไหมอาจารย์
เขาจะมีกฎระเบียบต่างกัน นี่ของโก้รูปเขาหล่อมาก หล่อกว่าตัวจริงเขาเลยโดนเข้าห้องเย็น
ก็คือรูป รูปรูปพาสรูปพาสปอร์ตกับรูปตัวจริงเนี่ยไม่เหมือนกัน
เพราะตอนนี้โควต้าเหลือคุณเบลกับคุณมดนะครับ เดี๋ยวขากลับเขาจะโดนเรียกกันนะครับสองคนนี้
โดนโดนกันหมดทุกคนเลย
โดนกันหมดทุกคนแล้วนะครับ
เหลือผมกับตากล้องเรายังรอดกันอยู่ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะที่สนามบินเซินเจิ้นนะฮะ ประเทศจีน สาวๆจีนนะเพียบแล้วน่ารักมาก ใช่ไหมอาจารย์สาวจีนน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ พูดมากไม่ได้ครับ <laughs> น่ารักแต่เก็บไว้เงียบๆ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง arrival ของจีนนะฮะ นี่ก็เป็น terminal ของเซินเจิ้น ผมไม่เคยมาที่นี่เลย แล้วก็เป็นจีนครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี
Wow.
คุณโฮม คุณโฮมเพิ่งมาสารภาพเมื่อกี้นะครับ เพิ่งมาสารภาพพวกเราเมื่อกี้ว่ามาครั้งก่อนติดห้องเย็น <laughs> โดนสอบสวน
โชว์โชว์พาวพูดเยอะไปหน่อย
โชว์พาวเงียบ เงียบเงียบไว้แล้วไม่ยอมบอกเราตอนนี้คนขับรถเราก็อยู่นู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินตามเข้าไปไปขึ้นรถเดี๋ยวเราจะไป
โรงแรม
โรงแรมกันก่อน นะครับเออเราพักที่โรงแรมชื่ออะไรวะมาลาไคมั้ง
น่าจะอะไรสักอย่างนะ
แล้วก็คืนนี้ก็พักผ่อนครับพรุ่งนี้ Quest จะมารับเราแต่เช้า
กี่โมงอาจารย์โปรแกรม
เก้าโมงครับ
เก้าโมง
อย่าลืมนะว่าเวลาเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้น set sync นาฬิกา sync
แล้ว
อะไรให้ดี
ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วตอนที่เมืองไทยก็สี่ทุ่ม
เนี่ยห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วเวลาอยู่สี่ตอนนี้นะ
เห็นเขาตัวเล็กๆเขาเดินไวมากเลยนะ
เหลือเหลือผมกับมดได้ยังรอดอยู่
ออสโควต้าสองคน
วันนี้ก็โดนสอบสวนนิดหน่อยนะ
ก็ เมื่อกี้มาตมก็ถามนะครับมา มาทำอะไรนะฮะ มากี่คนพักที่ไหน มามาครั้งแรกหรือเปล่านะ ก็คำถามเพื่อนๆนะครับ ตอบตอบง่ายฮะไม่ไม่ไม่ซีเรียสอะไร
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกสนามบินแล้วอุณหภูมิเป็นไงบ้างครับเหมือนอยู่เมืองไทยไหม
ก็ เหมือนเหมือนเหมือนเมืองไทยนะเหมือนเหมือนเลย นี่ขนาดห้าทุ่มแล้วเนี่ย
ลงไปที่ชั้นจอดรถนะครับ มองไปข้างล่างสิชั้นจอดรถเขา
โอ้ห้าทุ่มบ้านเขาอยู่โคตรร้อนเลย
ร้อนว่ะ
ร้อนมากเลย
มันอาจจะร้อนในอาคารจอดรถมั้ง
อืม
เดี๋ยวลองออกไปดูข้างนอกก็จะรู้
ครับ
เฮ้ยร้อนเลยนะร้อนวูบเลย
ร้อนมาก
สาเหตุที่ติดวีซ่า สาเหตุที่ติดเพราะลูกลูกเขาหล่อเกิน
อ๋อหูไม่มี เปิดให้พูดดูก่อน
เห็นไหม
ตอนแรก ตอนแรกไม่มีหู
นี่ครับติดตมแล้วทีแรกนะ
ไม่มีหูนะครับลูกไม่มีหูเพราะฉะนั้นร้านนี้เลิกถ่ายไปได้เลยนะอ่ะผมมาเคยเคยทำงานเกี่ยวกับด้านเขาเรียกว่า
สายการบิน
เออสายการบินเขาเรียกว่า identification อย่างเงี้ยผ่านแต่รูปเนี้ย คิดสักพักอะ ไปผมผมก็คิดสักพักเลิกถ่ายนะร้านเนี้ย จำไว้นะครับถ่ายรูปทำวีซ่ากรุณาไปถ่ายร้านที่เขามีความเชี่ยวชาญในด้านการทำวีซ่าโดยเฉพาะเออ
หูนี่สำคัญมากนะหู
โอ้ยสำคัญมาก
ก่อนเข้าก่อนเข้าช่องผมปัดใหญ่เลยอะเอาให้เหมือนกันปัดอยู่กันอะ
เพราะเพราะอะไรเพราะเคยติดใช่ไหม
เออ รู้ไงว่าวีซ่ามันเกี่ยวกับทรงผมและเกี่ยวกับหูด้วยไง
ถ้าถ้าเขาถามอะไรไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมสั้นๆได้ใจความพอ
ครับผม
ที่ที่ติดสาเกาะสาเหตุทั้งก่อนเพราะอะไรครับ
ขี้โม้ ผมมาทำธุรกิจครับอะไรเงี้ยโดนเข้าห้องเย็นเลย
สอบสวนยาวเลย
เออ
เพราะว่าวีซ่าเพราะว่าในวีซ่าติ๊กว่ามาเที่ยว
โอเคครับรถมาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะ
ต้องรถอย่างนี้
ว้าว
อาจารย์จะได้คุยกับเขาไหม
คุณโฮมนำทาง ด้านบนนะ น้ำร่วง เข้ากัน
รถยี่ห้ออะไรไม่รู้ด้วยไม่เคยเห็นเลย ขึ้นมาสังเกตกันไหม
เสื้อแฟตหมด
เงียบ ไม่ต้องเปิดหรอกเงียบกริบเลยรถเงียบไหมคุณโฮม รถไฟฟ้าเงียบมาก สุดยอด ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เลย
เงียบจริง
เงียบจริง
ซื้อกลับบ้านเราสักคันนะ
เงียบเหมือนนั่งอยู่ในบ้านเลยนะ
ครับ
อ่ะหมูต่อ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปโรงแรมนะครับเราก็
เราจะไปที่หาดบากาลาลัง
ไม่ใช่ให้มันมาเลเซีย
อ๋อเหรอ
ยังจะจำได้
ปากกาลาลัง จำได้นะผมจำไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวเมืองเซินเจิ้นอย่างแท้จริงแล้วนะครับ
พวงมาลัยซ้ายหน้าบ้านเขานะ
ใช่ครับ
มาลากัก
ไม่ใช่แล้ว
เขาก็มีชาร์เดอร์ นี่ครับมหานครเซี่ยงไฮ้นะเฮ้ยอะไรนะ
เป๋าแล้วเอาเป๋าผมเอาเป๋าผม
อันนี้คือโรงแรมมันกัด
อย่าไปออกเสียงดังมันน่าอายเราออกเสียงไม่ถูก
อ๋อ
โอเคไม่ลืมอะไรแล้วนะเช็ค
อะไรนะเจียเจีย เจีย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 
โอเค thank you โอเค นี่ครับเป็นโรงแรมเจ็ดดาวนะของเอ่อประเทศจีน นี่ครับ บรรยากาศนะทางเข้าโอ้โห เข้ามากับห้องโถงของเรือไททานิกนะ บันไดนี่เหมือนเลยนะ เนี่ยเราต้องใช้พาสปอร์ตในการเช็คเอาท์
เช็คอิน
อ๋อเดี๋ยวนี้ออก
เอาไว้ในนั้นเอาไว้ในนั้นไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
อ๋อ
เอามาหมดเลย พาสปอร์ตครับ ก็ตอนนี้เราก็มาดูหน้าสาวจีนกันนะครับคุณโฮมจะเป็นฝ่ายลุย ผมจะยืนอยู่เงียบๆเป็นฝ่าย backup
อ๋อของผมฝ่ายสอดแนม
คุณโฮมกำลังตกตะลึงในความงาม
ตอนนี้คุณโฮมกำลังเปิด translate บอกว่าหิวข้าวภาษาจีนเขาว่ายังไงนะ นี่เราก็มาถึงโรงแรมอยู่ที่ อันนี้จะหกทุ่มแล้วนี่ตัวเลขข้างล่างนะนี่เป็นเวลาจีนนี่เป็นเวลาไทย
พจนี
พจนี
เอาหน้ากากออก
นี่พจนีครับพจนี
แล้วมีการสแกนหน้าคนเข้าด้วยนะครับ
พจมานได้เลยนะ
พจมานสว่างวง
ว่า เนี่ยถือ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 ฉลอมมาเลย นี่อย่านะ
มีคนเหรอ มีคนเหรอ
เอาเลยครับเอาเลยครับ ไม่ได้เลย เอาเล่น สิบแปดใช่ไหม
แม่นแล้วครับ
ต้องใช้นี่แน่เลยใช่ กดไม่ได้นะครับไปชั้นอื่นไม่ได้นะครับ เขาสแกนแต่เขาจะขึ้นสิบแปด
อ๋อ
ต้องเอาการ์ดสแกนตรงนี้นะครับ
ครับผม
ถึงจะไปได้เป็น security
ไม่หมดปัญหาขึ้นชั้นผิด
หมดปัญหาผิดชั้นหมดปัญหาไปเคาะห้องผิดใครก็ไม่รู้เออ
เนอะ เออ
ใช่ไหมนี่ครับโก้เคยคอผิดชั้น
เรียกว่าเพื่อนถูกกินไปแล้ว
ไม่ใช่คอผิดชั้นคีย์การ์ดนั่นเปิดได้ใช่ไหมคนละชั้น
คนละชั้นแล้วคีย์การ์ดเปิดได้
นี่ครับมาดูห้องพักของเรานะ คีย์การ์ดดู นี่ครับโอ้โหดูห้องนะ นี่ครับมีเซฟมี ทุกอย่างพร้อมสรรพเอาเตียงคู่ด้วยโอ้โห แน่นอนจริง เดี๋ยวก็นะครับ ในการเดินทางนี้ก็เสร็จสิ้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่โรงงาน QUEST กันนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะที่ติดตามอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะก็ดูบรรยากาศการเดินทางนะตั้งแต่ไทย มาถึงที่จีนนะครับโอเคครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้ที่มุมนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า อี พี หน้านะครับเดี๋ยวมาดู นะเราจะบุกโรงงาน QUEST นะครับผม อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่วนพี่ๆแล้วก็ท่านอาจารย์คุณหงก็แยกย้ายไปนอนนะครับผม